10 นวัตกรรมจากสตาร์ทอัพไทยกับแนวคิดเกษตรยุคใหม่ AgTech AgTech เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เข้ามาประยุกต์ในภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน โดย NIA ได้สนับสนุนนวัตกรรมด้านนี้แก่กลุ่มสตาร์ทอัพและเกษตรกรรมผ่าน AgTech Connect 2024 พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรไทย รู้จักเข้าใจในนวัตกรรมมากขึ้น และนี่คือตัวอย่างสตาร์ทอัพไทยที่กำลังขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมด้วยเกษตร AgTech ค่ะ โดยกลุ่มพืชจะแบ่งออกเป็น 6 ผู้ประกอบการได้แก่ ริมโบติก เรือรดน้ำอัตโนมัติที่มาพร้อมเทคโนโลยี LiDAR ในการวัดระยะทางด้วยเลเซอร์ การกำหนดตำแหน่งตามพิกัดที่ด้วย GPS และเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำหรับการติดตามสถานะการทำงาน มีเทค ระบบ IoT ควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำให้เปิดปิดตามเวลา ผ่านการออกแบบระบบมาให้เรียบง่าย สามารถประกอบและติดตั้งได้ด้วยตัวเองทั้งหมด Insecto กับดักแมลงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติที่ช่วยลดการบุกรุกของแมลงในการเพาะปลูกพืช ซึ่งใช้แสงสีม่วงที่มีประสิทธิภาพในการล่อแมลงให้เข้ามาติดกับดัก ไบโอมจุลินทรีย์คึกคักที่เกิดจากการคัดสรรจุลินทรีย์ในการปรับปรุงคุณภาพดิน ลดสารเคมีที่ตกค้างจากการใส่ปุ๋ยเคมี และเพิ่มคุณภาพผลผลิตด้วยการกระตุ้นการงอกของเมล็ดเพียวพลัสผลิตภัณฑ์หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวพันธุ์สำหรับกำจัดแมลงศัตรูพืช นวัตกรรมนี้สามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต้านทานโรคพืช โมรีนาเทคโนโลยีนำส่งระดับนาโน ช่วยให้พืชดูดซึมสารต่างๆ ในการเจริญเติบโตและสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างดียิ่งขึ้น และนี่คือ 6 นวัตกรรมแรกจากสตาร์ทอัพไทยกับแนวคิดเกษตรยุคใหม่ AgTech อีก 4 นวัตกรรมจะเป็นอะไรติดตามได้ใน part ต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของ NIA นะคะ